ยังมีคำกล่าวว่าอักคังฐานัางมนุษย์เสสุมคังสตตะวิสุติยาฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์จะียัย่งเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะพ้นพบหน,นทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกว,วัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้เพระฉันั้นประกับอัศรูยสวรรคติในจาวมานส,สูตรอิติบุตตะกะพุทธกาิกา,กายเวลาเทวดาจะตายแต่และองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกันขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะขอให้พบราบอันประเสริฐคือพรตะนาตไตรขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ราอันนานนานคือเลื่อมใสในพรตะนาตไตรประพฤติพมจรรันในพระพุทธเจ้าแล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรกบางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรันาตนตใย